ยังยังยังกวนตีนเอ้ยเนี่ยท่าโคตรเท่เลยเนี่ยดูดิ อยากได้ โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้เราก็จะมาตี boss เอ่อ กระดูก Skull Reaper หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ให้ดูกันแล้วกันนะ ว่าเทคนิคการตีมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดอาวุธให้ดูก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปสู้มัน คือผมทำคลิปแยกไว้แล้ว ไอตอนที่ไปตีอ่ะ อันนี้เป็นคลิปอธิบายอาวุธ ไม่ใช่ดิ คลิปเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่านะ แต่ว่านะ อะไรวะเนี่ย แรงดี โหตีตั้งนานได้แรงดี หัวจะปวด เฮ้ย เกือบลืม อ๋อ เกือบลืมซิลิก้า อ๋อ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าแม่งรีเที่ยง เที่ยงวัน จะบ้าตาย ของรางวัลแม่งแรงดีลงเป็นสิบรอบได้แค่นี้หรอวะ โอ้โอเอาเป็นว่าเรามาดูอาวุธก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปลุยกัน น้องลอยกับมิล่า แล้วก็ยูริคุง โอเค ก่อนอื่นเลย เราก็จะมาดูอาวุธก่อน ผมจะเอาอาวุธธาตุไฟแบบจัดเต็ม โดยที่ไม่มีวงไม่มีเบรกอะไรทั้งนั้น กับเซตขวานเอาไว้เบรก อ้าว ไม่ใช่นี้ ตึ๊ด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 นี่เลยเซตนี้เลย เอาไว้เบรกโดยเฉพาะ น้องยุ้ยใบนี้ increase break gauge amount ก็คือเพิ่มเบรกนั่นเองอันเนี้ย แค่นี้แหละคีย์หลักของ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งเพิ่มไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มหลอดเบรกเข้าไปอีก เออ แล้วก็ยังไม่จบนะยังมีอีก มีแหวนอีก แหวน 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 แหวนเบรกอีก สามเปอร์เซ็นต์ หลักๆแล้วอันนี้ไว้เพิ่ม critical ก็ประมาณนี้ ส่วนดาบก็เหมือนเดิม เซตเดิมอะเซตโจมตีล้วนๆ แต่ว่าผมจะเปลี่ยน skill นี้เป็น Burst Stream นะ เอาไว้หลบยามจำเป็น เผื่อเวลาที่มันฉุกเฉิน แล้วเราหลบไม่ทัน เราก็จะตายกันได้ง่ายๆนะ โดนหกหมื่นอะ อะไรหลุดวะเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว น้องยุ้ยไปอยู่ในนี้มันก็เลยหลุด ถ้าเกิดเอาน้องยุ้ยไปอยู่ในแหวนมันก็ถือว่าเป็น skill skill หนึ่งเหมือนกัน มันก็เลยหลุดเหมือนกัน เราใช้ skill นี้ดีกว่า เนี่ย skill แจกโคตรดี
これからどうする？
skill แจกอย่างดีอะ น้องยุ้ยไปไหนวะตึ๊ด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  เอาหาย อ๋อเจอแล้วภาพมันเบลอ นี่ เซตดาบของเรา เราจะไม่ทำอะไรนอกจากการโจมตีล้วนๆประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นเลยวันนี้สง มีอะไรแปลกๆบนจอไหมเอ้ยมันยังไง มันมี อะไรแปลกๆไหมงงมันไก่ตาแตกเลยทีเดียวงงกันดิ วันนี้เรามีสปอนเซอร์นะครับตัดไป น้ำมะพร้าวสปังกี้เป็นน้ำมะพร้าวสดแท้ที่ผลิตจากน้ำมะพร้าวสดบ้านแพ้วมีสูตรมัทฉะและอัดแก๊สเป็นโซดาน้ำมะพร้าวเพิ่มความสดชื่นในการลงดันสั่งซื้อได้ที่โรบินฮูดหรือสั่งซื้อโดยตรงที่เบอร์ใต้คลิปโพเดียมโง่ๆนี่ได้เลย โอเคแล้วก็สปอนเซอร์ของเรารับทำแบบ โอ อี เอ็ม ด้วยใครจะสนใจก็ติดต่อได้โพเดียมโง่ๆอันนี้ได้เลยนะ เราก็ไปลุยกันเลยแล้วกัน Let's we go ก่อนอื่นเราก็ต้องวิ่งเฉียงๆนิดนึงครับแล้ววิ่งมาดักหน้ามันนะครับแล้วก็ทิ่มหน้าใส่มันไปสักดอกหนึ่ง สืบเข้าให้ โอเคดักหน้ามันดักหน้ามันพยายามดักหน้าไว้ก่อนโอเคมาพอมันอยู่แล้วเราก็บรรเลง ยังยังยังกวนตีนเอ้ยท่าโคตรเท่เลยเนี่ยดูดิ อยากได้ นี่เบอร์สตรีมโบบะโบบะ แล้วก็ จะผมจะแลดูลำบากเล็กน้อยนะแม่งใช้เมาส์เล่นเล่นลำบาก เออจังหวะนี้ไม่ใช่แม่งเป็นแทงเนี่ยพอเราเอา โอ้โหโดนไปกี่หมื่นวะนั่นพอเราเอา พอเราเอาอะไรนะ เอาขวานเบรกก็เจอแทง จะอะไรอย่างนี้นะ boss ตัวเนี้ย ทุบเข้าให้ ก็คือตอนที่เราโดนตบอะไรวะที่มันเขียนว่า D ability อ่ะ ใช้ใช้ยาแก้นะ นี่อ่ะทุบทีเดียวแตกเรียบร้อย แล้วก็จากวันนี้ก็ละเลงเลือดแม่งเลย ใสใส ใจเย็นๆก็สู้ได้นะตัวนี้ อย่าใจร้อนก็พอละ จังหวะนี้เรียบร้อยฮะโดนเต็มข้อรอดเต็มแข้ง สี่ล้านขำๆ เนี่ยมันจะมี buff ป้องกันเห็นปะ buff ป้องกันห้าสิบ ห้าสิบนั่นแหละ เราต้องเบรกมันก่อนรอบหนึ่งนะมันถึงจะหายไป ตอนนี้เราจะเราจะตีแต่มันเบามาก ส่วนใหญ่ Burst Stream มาไว้หลบ skill เนี่ยปลอดภัยไว้ก่อน รอครับเนี่ยพอเราเอาของทุบมานะมันเอาแทงมาทันทีเลยโคตรจะไร เนี่ยเอาแกะ กวนตีนสุดๆมาแล้วทุบเขาให้แตกเรียบร้อย ทำไมรู้สึกว่าเวลามาคนเดียวมันทุบแตกง่ายวะไปคนอื่นไม่แตกนะ แปลกพี่หายแปลกมาก ชิปหายแล้วจังหวะนี้ เอ้ยเกือบโอ้โดนอยู่ดีห้าหมื่นหกขำๆ ใจเย็นไว้ลูกตายตายแล้วชุบไม่ได้นะด่านเนี้ย ใจเย็นๆไว้ เย็นไว้ลูก ตอนนี้มันไม่มี buff แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้หอกก็ได้เอ้ยไม่ไม่ต้องใช้ขวานก็ได้มัน buff ไม่มีเห็นปะ ก็ฟันไปเลยเอ้ยจังหวะนี้เราต้องเบรกดาบไม่ทันไม่ทันวิ่ง ถ้าโอ้โหโคตรไกลวิ่งแล้ว โดนทีก็ไม่ตายหรอกแต่ว่าก็ขี้เกียจปั๊มเลือดอะ เอาอีกแล้วแม่งโคตรจะไร ดูมันทำดูมันทำ จังหวะนี้เราก็ buff critical ไปรอเลยแล้วกัน มันน่าจะขึ้นไปวิ่งบนตัวมันได้นะ จังหวะนี้วิ่งดักหน้าเหมือนเดิม ถือขวานรอไว้ แล้วก็เบรกปึ๊บ ไม่แตกเนี่ยบางทีก็ไม่ลด <laughs> ใช้ช้าไปมั้ง บางทีรู้สึกใช้ช้าใช้ช้าไปมันก็ไม่ลด ต้องใจเย็นๆ พยายามเก็บ burst ไว้ก่อน burst เอาไว้หลบ ไม่ได้ไว้โจมตีกลับไว้ลากตีนะ burst อะ ดูท่ามันโคตรเท่เลยพวกนั้นอะ เห็นแล้วอยากได้สักทักท่าหนึ่งนะ เสียบเข้าให้ครับผมใจร้านคำคำ เอาไปอีกดอกมาแล้วฮะ Burst Stream เอาแยะ buff มาแยะ buff มาแล้วหยิบขวานไม่ทันเว้ย จังหวะนี้ก็ใจเย็นๆเหมือนเดิมฮะ ทุบมาโหทุบโคตรเบาเลย ทุบแปดพันเองเหรอ รอ รออย่างเดียว ความจริงเราไม่ต้องเบรกก็ได้ <laughs> รอ รอ ใช้ burst เลยก็ได้มั้ย เนี่ยดูดิมันจะไล่ตรงนี้แหละ พอเราเอาทุบมาแม่งเป็นแทงมาเชียว ต้องใจเย็นๆนะครับผม รออย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ เออยังอีก จังหวะนี้อยากจะหยิบดาบมาแทงเหลือเกิน มี double damage อยู่ด้วย สักทีเถอะ มาแล้ว โบ๊ะเข้าให้แตกเรียบร้อย จังหวะนี้เราก็ปิด job ได้เลยฮะ เสียบเข้าให้ฮะ เสียบธรรมดาก็แรงแล้ว สิวๆแน่นอนจังหวะนี้ skullreaper อย่างนั้นเหรอ เอานี่ไปแดกหน่อยไหมล่ะฮะ ดูท่าดิท่ามีมิล่าแม่งโคตรเท่ เห็นแล้วมันต้องโดนสักกระดอกแล้วมั้งเนี่ย จึมเข้าให้ไม่คิดว่ะ เหลือนิดเดียว เบิร์ดเลยแล้วกัน โบบะโบบะ เรียบร้อย ก็ประมาณเดียวนะ วิธีฆ่าเขาเดียว ผมรู้สึกว่าไปกับคนอื่นแล้วมันเบรกไม่ได้อะไม่รู้เป็นไร บั๊กหรือเปล่าไม่รู้ หรือยิ่งไปหลายคนมันยิ่งเก่งขึ้นหรือเปล่า ก็ประมาณและเช่นนี้นะครับ โอเค ตัดภาพไปอีกทีหนึ่ง เวลาอีมูไม่ตรงเนี่ยมันตีสองได้ไงเนี่ย โคตรมั่ว เอาแล้วนะ ก็จบเพียงเท่านี้ก็ เอาไว้เจอกัน ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม See you again ก็ใครอย่าลืมไปแวะอุดหนุนได้ ถ้าเกิดใครอยู่กทมก็สั่งแก๊ปสั่งไลน์แมนได้นะจ๊ะ โอเค เจอกัน